เรื่องเดียว เดี๋ยวมาก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่แม่ วันนี้ก็ พานะครับผมแม่แม่พาช้างใหม่นะครับผมยายเตี้ยวันนี้นะครับผมมาแจ้งเกิดที่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับแม่แม่ครับผมวันนี้มาขึ้นทะเบียนนะครับผม ดูครับผมมา ขึ้นทะเบียนนะครับ มารถพิชัยนะครับแม่แม่ครับผมดูครับผม ดูครับนี่ก็เป็น อำเภอครับนายอำเภอนะครับแม่แม่มาตรวจ นะครับผมถูก ตามพิมพ์ตามตัวรูปพรรณหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ดูครับ นี่ครับผมนายอำเภอ
เอา
ครับผม
ขึ้นรถ
ครับผม
ครับ
ครับ
มาตรวจ
ร้อยทั้งร้อยไอ้
เสร็จแล้วนะครับผม
บางละมุงนี่บ่เคยอันถ่ายรูปสร้างจะเสียจักเทื่อนะ
เสร็จ
แล้วหรอบ่ครับ
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วนะครับแม่แม่ครับผมก็จะ พายายเตี้ยนะครับผม เดินทางกลับบ้านต่อนะครับแม่แม่ครับผม
ครับได้เลยเป็นบ่ครับ
บ่โตนะครับบ่ได้บ่โตต้องเฮ็ดใบใหญ่สร้างสร้างนะครับไปเลย
ปล่อย ปล่อยกินยาได้แล้ว เอาวันหวานครับมาเอาหน่อยครับ ผมปวดเยี่ยวอีก
เนอะทำไมถือคือถือไม่กันสั้นคักแต่
ครับไปเซลเมือง
<laughs> สถานการณ์พอดีเนาะ
ไอ้กับเฟี้ยวเนี่ย
เดี๋ยวเหี่ยวครับเหี่ยวก็เลยนะ
<laughs> ยายผสมกับยายเนาะ
ยายกับเฟี้ยว
<laughs>
ฟิตดูฟิต
ปิดเนาะ
ฟิตฟังนะยายนะ
เอาดูครับ
โอ้ยบ้าง นะครับวันนี้ควานเอกนะครับผม รับบทเป็น มะนะครับผม มะสำรองนะครับผมแทน มะจำเป็น นะครับ ลองนั่งคุณยายดูนะครับผมโอเค มะไปเข้าห้องน้ำครับ วันนี้เราพายายมาแจ้งเกิดครับผม ที่อำเภอนะครับมาถ่ายรูปนะครับ เพื่อจะ ย้ายทำการย้ายเข้ามาอยู่ที่ บ้านของเรานะครับอยู่ที่ชุมพลนะครับผม ยายก็ เนี่ยกินหญ้านะครับผม กินหญ้ารอนะครับเดี๋ยว ทาง ควานก็ไป ทำเรื่องอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ทำ เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอ เข้าไป ทำเรื่องกันแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ยายกินหญ้ารอนะครับผม ยายเตี้ยนะครับผม เรียกง่ายๆยายเตี้ยนะครับคุณยายเตี้ยนะครับ หรือชื่อจริงของแกก็คุณยายลาวทองนะครับผมคุณยายลาวทองนะครับ เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับผม ก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับผม
นี่ครับผม ไปแล้วเดิน ไปแล้วนะครับแม่ๆครับผม ดูครับช้างออมสินนะครับแม่ๆครับผม เดิน เดินหากินหญ้านะครับผมกินหญ้า ดีด้วยนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ พังยายเตี้ยนะครับผมหรือว่าพังเพิ่นทรัพย์นะครับแม่ๆครับผมคุณทรัพย์นะครับแม่ๆ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเสร็จพิธี เรียบร้อยเป็นช้างที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับแม่ๆครับผม ดูครับแม่ๆ เตี้ยน่ารักมากนะครับผม ขึ้นรถก็ จะขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับแม่ๆเพราะว่า ยายเตี้ยนะครับเก้าอี้นี่สูงนะครับผมแม่ๆครับผม ตอนเราขึ้นนี่ขึ้นก็ นานนิดหนึ่งนะครับแม่ๆ มาแล้วนะครับผมแม่ๆครับผมตอนนี้จะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะครับเสร็จธุระเรียบร้อยนะครับผม ยายเตี้ยก็เป็นช้างที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับแม่ๆครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องน้องโพเงินช้างแสนสนด้วยนะครับมาดูนะครับผม ขาหลังนี่เป็นอุปสรรคนะครับแม่ๆครับผม <laughs> สำหรับยายเตี้ยนะครับผม ดูครับแม่ๆ ระวังหัวด้วยนะหัว ดูครับ ตอนขึ้นก็พอได้แต่ตอนลงเนี่ยครับแม่ๆครับผม ตอนขึ้นนี่ทึขึ้นง่ายนะครับผม แต่ตอนลงนี่จะ
เฮ้ยขาก้าวขึ้นรถค่อยๆไปยังเออเดี๋ยวแม่ไป
นี่ขึ้นได้นะครับแม่ๆขึ้น ไวมากนะครับผม เก่งแล้วนะครับผมสองรอบนะครับแม่ๆแต่ตอนลงนี่จะลงยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าขาหลัง จะก้าวช้านะครับแม่ๆครับผม นี่ครับผม ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับแม่ๆก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม โอ้ ที่เราถือหอกด้วยนะครับแม่ๆ ก็ขอโทษขออภัยนะครับผมยายเตี้ย ก็นักเลงนะครับผมนักเลงพอตัวเหมือนกันนะครับแม่ๆ <laughs> นักเลงนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็เนกกับน้องโพนะครับผมก็จะลาแม่ๆนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม